การสแกนข้ามช่องที่ไม่ต้องการ การสแกนข้ามช่องบันทึกความจำที่เราไม่ต้องการ จะใช้งานได้ในโหมดของ เอ็ม อาร์ Memory และ ซี เอช Channel ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง และกดปุ่ม Up Down เลือกเมนูที่ ยี่สิบสาม Scan Add จากนั้นกดปุ่มเมนูอีกหนึ่งครั้ง จะปรากฏ Add กระพริบ ให้กดปุ่ม Up Down และเลือกรูปแบบตามที่ต้องการ Add สแกนทุกช่อง เมื่อตั้งค่าจะปรากฏสัญลักษณ์รูปดาว หรือ Del สแกนข้ามช่อง เมื่อตั้งค่าจะไม่ปรากฏสัญลักษณ์รูปดาว เมื่อได้โหมดการทำงานที่ต้องการแล้ว กดเมนูอีกหนึ่งครั้งเพื่อยืนยันการทำงาน จากนั้นกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก และทั้งหมดนี้คือวิธีการสแกนข้ามช่องที่ไม่ต้องการ